กราบเรียนคณะกรรมการประเมินทุกท่าน ดิฉันนางสาวพัสสินี สุขจันทครูกศนตำบล ขอสรุปผลการปฏิบัติงาน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไตรมาส สามถึงสี่ ชื่อ นางสาวพัสสินี สุขจันท อายุ สามสิบเจ็ด ปี วุฒิการศึกษา บริหารธุรกิจบัณฑิต สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ ตำแหน่ง ครูกศนตำบล อายุงาน แปด ปี ในตำแหน่งครูกศนตำบล จำนวนนักศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ชาย ยี่สิบเก้า คน หญิง สิบแปด คน รวม สี่สิบเจ็ด คน จำนวนนักศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ชาย ยี่สิบเก้า คน หญิง สามสิบเจ็ด คน รวม หกสิบหก คน จัดกิจกรรมการเรียนการสอน การศึกษาขั้นพื้นฐาน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย ด้วยกระบวนการพบกลุ่ม เรียนรู้โดยใช้หลักปรัชญาคิดเป็นและหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และใช้กระบวนการคิดเป็นในการแก้ปัญหา กิจกรรมกีฬาสี กศนประสานใจต้านภัยยาเสพติด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กิจกรรมอาสายุวกาชาด หลักสูตรพื้นฐานยุวกาชาด ตัวชี้วัดที่หนึ่ง จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ ดี เอ็ม ไอ เอส รายงานผลการจัดกิจกรรมในระบบเป็นปัจจุบัน ตัวชี้วัดที่สอง ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการกศนตำบล ดำเนินการจัดทำแผนการปฏิบัติการประจำปี ตัวชี้วัดที่สาม จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน หนึ่ง มีจำนวนนักศึกษาที่รับผิดชอบ เป็นไปตามเกณฑ์ที่สำนักงานกศนกำหนดไว้ สอง มีการวิเคราะห์ศักยภาพของกลุ่มเป้าหมาย และสำรวจความต้องการของนักศึกษา สาม มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้รายสัปดาห์ สี่ มีการจัดทำปฏิทินการพบกลุ่ม ห้า นักศึกษาไม่น้อยกว่าร้อยละเจ็ดสิบ เข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ยี่สิบ ชั่วโมงขึ้นไป หก นักศึกษาไม่น้อยกว่าร้อยละแปดสิบ เข้าสอบปลายภาคตั้งแต่หนึ่งวิชาขึ้นไป เจ็ด นักศึกษาร้อยละเจ็ดสิบห้าที่คาดว่าจะจบเข้าทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ เอ็น เอ แปด มีบันทึกผลการติดตาม การขาดเรียนของนักศึกษาที่ไม่มาพบกลุ่ม เก้า มีบัญชีลงเวลาของนักศึกษาและบัญชีลงเวลาของครูผู้สอน ตัวชี้วัดที่ เจ็ด จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง เมื่อเทียบกับเป้าหมาย ปริมาณผลงานเป้าหมาย ยี่สิบเอ็ด คน ผล สามสิบสอง คน หนึ่ง การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ หลักสูตรอาชีพระยะสั้น ไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง กลุ่มสนใจเป้าหมาย สี่ คน ผล สิบ คน หลักสูตรระยะสั้น สามสิบเอ็ด ชั่วโมงขึ้นไป ชั้นเรียนวิชาชีพ จำนวนชั่วโมง สามสิบห้า ชั่วโมง เป้าหมาย สิบเอ็ด คน ผล สิบสอง คน สอง การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต เป้าหมาย สาม คน ผล สี่ คน สาม การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน เป้าหมาย สอง คน ผล สี่ คน สี่ การศึกษาเพื่อเรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป้าหมาย หนึ่ง คน ผล สอง คน ตัวชี้วัดที่ แปด ร้อยละของผู้จบการศึกษาต่อเนื่องที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับเป้าหมาย หนึ่ง กิจกรรมหลักสูตรศิลป์ประดิษฐ์จากผ้า สร้างรายได้เสริม สอง คน นำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อลดรายจ่าย แปด คน สอง กิจกรรมหลักสูตร ช่างเสริมสวย สร้างรายได้เสริม สอง คน นำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อลดรายจ่าย สิบ คน สาม กิจกรรมอบรมการนำความรู้เกี่ยวกับกัญชา และกัญชงไปใช้ในการดำเนินชีวิต และการรู้ประโยชน์ คุณและโทษของกัญชา กัญชง นำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อลดรายจ่าย สี่ คน สี่ กิจกรรมอบรมการบริหารจัดการขยะโดยการมีส่วนร่วมของชุมชน นำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อลดรายจ่าย สี่ คน ห้า กิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ การใช้กัญชาและกัญชง ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อลดรายจ่าย สี่ คน สรุปผลการศึกษาต่อเนื่อง กิจกรรมหลักสูตรศิลปะประดิษฐ์จากผ้ากลุ่มที่หนึ่ง กิจกรรมหลักสูตรช่างเสริมสวย
เข้ม กลางจางอ่อนโอเคไหมคะอ่ะหัวตาก็เหมือนกัน เข้มกลางจางอ่อนเห็นไหมคะก็คือหัวโทนหัวเนี่ยก็คือเบาๆ
กิจกรรมอบรมการนำความรู้เกี่ยวกับกัญชา และกัญชงไปใช้ในการดำเนินชีวิต และการรู้ประโยชน์ คุณและโทษของกัญชากัญชง กิจกรรมอบรมการบริหารจัดการขยะโดยการมีส่วนร่วมของชุมชน กิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ การใช้กัญชาและกัญชง ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมภาษาต่างประเทศ เพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ ตัวชี้วัดที่ เก้า จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย หนึ่ง ผู้รับบริการบ้านหนังสือชุมชน เป้าหมาย สองร้อย คน ผล สองร้อยเก้า คน สอง อาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน เป้าหมาย สิบ คน ผล สิบ คน สาม กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน เป้าหมาย สองร้อย คน ผล สองร้อยหก คน สี่ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านผ่านสื่อออนไลน์ เป้าหมาย สองร้อย คน ผล สองร้อยสิบหก คน รถโมบายเคลื่อนที่ ตัวชี้วัดที่ สิบ จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้ บ้านหนังสือชุมชน เมื่อเทียบกับเป้าหมาย หนึ่ง กิจกรรมส่งเสริมความรู้เรื่องการป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า สอง กิจกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์ ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติด สาม กิจกรรมส่งเสริมความรู้รูปแบบออนไลน์ เรื่องเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า สี่ กิจกรรมหมุนเวียนหนังสือ ห้า กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ตัวชี้วัดที่ สิบเอ็ด ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน ประชุมคณะกรรมการบริหารศูนย์อำนวยการปฏิบัติการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงระดับอำเภอ สจพอ ประชุมการนำเสนอผลการจัดเก็บและรับรองคุณภาพข้อมูลความจำเป็นขั้นพื้นฐาน จปฐ ตัวชี้วัดที่ สิบสอง จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วน หนึ่ง เข้าร่วมการอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาครูในการใช้เทคโนโลยี สอง เข้าร่วมกิจกรรมเสริมสร้างความเข้มแข็ง และพัฒนาศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตย สสปชต สาม เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการบริหารศูนย์อำนวยการปฏิบัติการขจัดความยากจน สี่ โครงการภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ ห้า โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หก โครงการอาสาสมัคร กศน เจ็ด จัดกิจกรรมพัฒนาอาชีพหลักสูตรอาชีพระยะสั้น แปด กิจกรรมพัฒนากศนตำบล ให้เป็นกศนตำบลต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียมพลัส เก้า กิจกรรมการอบรมเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข สิบ การประเมินผลการจัดการเรียนการสอน และการดำเนินการตามมาตรการสาธารณสุข ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ตัวชี้วัดที่ สิบสาม ระดับความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice ได้รับรางวัลลำดับที่ สาม จากสำนักงานกศนจังหวัดสมุทรปราการ การประเมินคัดเลือกกศนตำบลต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียมพลัส ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบห้า ตัวชี้วัดที่ สิบสี่ จำนวนงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย หนึ่ง ได้รับมอบหมายให้เข้าร่วมกิจกรรมการอบรมเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการปกครองระบอบประชาธิปไตย สอง ได้รับมอบหมายให้เป็นวิทยากรกิจกรรมสสปชต เสริมสร้างหมู่บ้านพลดีวิถีประชาธิปไตย สาม ได้รับมอบหมายให้เป็นคณะกรรมการตรวจเลือกทหารกองเกินเข้ากองประจำการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยปฏิบัติหน้าที่เขียนหมายนัดเข้ารับราชการทหารแบบสดสี่สิบ สี่ ได้รับมอบหมายให้เป็นผู้ตรวจสอบ ข้อมูลในระบบฐานข้อมูล ดี เอ็ม ไอ เอส ระดับอำเภอ ห้า ได้รับมอบหมายให้เป็นเจ้าหน้าที่ดูแล แฟนเพจ เฟซบุ๊ก ของกศน.อำเภอบางเสาธง หก ผู้ช่วยเจ้าหน้าที่งานการเงิน เจ็ด เจ้าหน้าที่งานแผนงานและโครงการ แปด เจ้าหน้าที่งานการศึกษาต่อเนื่อง เก้า ได้รับมอบหมายให้เป็นวิทยากรติวข้อสอบ เอ็น เน็ต ในรายวิชาสุขศึกษา พละศึกษา และวิชาเศรษฐกิจพอเพียง สิบ กิจกรรมงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน จบการนำเสนอ ขอบคุณค่ะ